แมวเหมียว แมวเหมียวเป็นยังไงบ้างลูก <laughs> แมวเหมียวเป็นยังไงบ้าง หลวงปู่ไปกับพี่นันสายัน ไปช่วยแมวเหมียว ช่วยแมวเหมียวออกมาจากนู้น ท้องทุ่งฝั่งทางนู้นเนาะ ท้องทุ่งฝั่งทางนู้นที่เลยทุ่งนาไปทางนู้นนะครับ พอดีเขาบอกเขาเห็นแมวอยู่นั่นครอบครัวหนึ่ง ทีนี้เขาทางนู้นไม่มีอะไรกินแล้ว ในนาก็กินอะไรไม่ได้ เขาพ่นยา พ่นสารเคมี พ่นสารเคมีกำจัดวัชพืช และกำจัดหอย กำจัดเพลี้ย ก็น้องเหมียวคนนั้นไม่มีอะไรกิน เหงาเศร้าสร้อย เห็นแล้วก็เลยไปช่วยกันจับมา ตอนนี้เอามาแล้ว เอามาแล้ว แต่ว่าจับยังไม่ได้อีกหนึ่งตัว ไม่รู้ทำไงเนาะ มันวิ่งหนีไป <laughs> ได้มาครอบครัวหนึ่ง แม่หนึ่งลูกสี่ แม่หนึ่งลูกสี่ <laughs> ตอนนี้อยู่ในนี้ครับ ในกรงนี่ ตอนนี้กรงเพิ่งจับมาไว้ฝั่งนี้ กรงเขายังเปลี่ยวอยู่เลย ปราดเปรียวอยู่เลย แต่ทีนี้สันนิษฐานดู <laughs> สันนิษฐานดูว่า เหมียวแม่หนึ่งแม่ ลูกเขาทำไมไม่เท่ากัน ลูกเขาตัวเล็กรุ่นหนึ่ง รุ่นใหญ่รุ่นหนึ่ง คิดว่าเข้าใจว่าคงเป็นลูกสองรุ่นสองคอกเนาะ คอกแรกโตแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้นะ คอกเล็กกำลังรุ่นประมาณได้สัก 2 เดือนนี่แหละ แต่ที่เมื่อกี้จับไม่ได้คือรุ่นลูกนี้ครับ รุ่นลูกนี้จับไม่ได้ วิ่งหนี จับไม่ได้ เดี๋ยวบอกเขาว่าถ้าจับได้ค่อยเอามานะ บอกคนที่อยู่หัวนานะ เขาเคยเอาข้าวไปให้กิน ทีนี้ให้มันอยู่ในนี้ กรงเล็กไปนิดนึงก็เลยจับแยกกรง แยกกันอยู่คนละกรง อยู่รวมกันกรงเล็ก ส่วนกรงที่มีอยู่นั้นก็ให้น้องนั่นอยู่ที่นั่นเนาะ กรงนั้นให้น้องนั่นอยู่ ยังไม่เรียบร้อยดีเนื่องจากว่าเขากลัว กลัวก็เลยให้อยู่แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าสักวันหนึ่งขยับ ค่อยๆ ขยับขยายให้เขาได้อยู่ดีๆ อาจจะต่อกรงเข้าหากันได้ ตอนนี้ยังจับไม่ได้ ยังไม่ได้ จับเข้าไปเขาก็ขู่เอา แล้วก็กลัวเขาจะโดดหนีนะ ก็เลยให้เขาอยู่อย่างนี้ไปก่อน ไม่ใช่ข้างบนนี่นะ <laughs> ข้างบนนี่แมววัด อยู่ แมวอยู่ข้างเนี่ยมาใหม่คือ อยู่ในกรงนั้นนะ อยู่ข้างในนู้นนะครับ ก็ตอนนี้ช่วยเขามาได้สี่เหมียว และที่น่าคิดอีกอยู่คือแม่เขา น่าจะแม่เขาน่าจะมีท้องอีกนะ เพราะแมวป่านี่ไม่ได้ควบคุม ไม่ได้การทำหมันเนาะ ดูเหมือนเขาอ้วนผิดปกติ แล้วก็เงียบๆขรึมๆ น่าจะมีท้องอยู่เนาะ เอาอาหารให้เขากินแล้ว อาหารให้เขากินตรงนี้เนาะ เดี๋ยวจะเอาน้ำให้ใส่ไปในน้ำให้เขากินเนาะ มันอยู่กับหลวงปู่ลูกเนอะ มันอยู่กับหลวงปู่นะลูก ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ อยู่ที่นี่ หลวงปู่กำลังทำสถานที่ให้น้องให้หนูวิ่งเล่นกัน หลวงปู่จะไม่ขังหนูในนี้แล้วนะ แต่ตอนนี้ที่จำเป็นขังเพราะว่าหนูเพิ่งมาใหม่นะ กลัวหนูวิ่งไปที่ไหนที่ไหนจับไม่ได้เนาะ ก็ ให้เขาอยู่นี้ไปก่อนเนาะ ก็ให้ทุกคนเข้าใจแล้วว่าหลวงปู่ไม่ได้ขังเหมียวแล้ว จะให้เขาอยู่ไปก่อน เพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวเขาจะวิ่งหนีไปอีก พื้นที่ในนาตอนนี้เข้าไปเล่นไม่ได้เลยนะ เหมียววัดที่ออกไปตอนเช้าก็ไปเล่นในนานั่นก็ตอนนี้เขาพ่นสารเคมีแล้ว เห็นเขาพ่นกันตรงนั้นนะ เพื่อกำจัดหอย หอยที่จะมากินข้าวต้นข้าวนะครับ กรงที่นี้ <coughs> เป็นกรงสำหรับให้แมวอยู่ตัวเดียวสองตัวแค่นั้น แต่ทีนี้มากันเยอะ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่พอ แล้วส่วนกรงที่มีอยู่ตรงนี้คือ ตอนนี้ต่อให้น้องเหมียว เด็กน้อยทั้งสี่กับแม่หนึ่งเล่นอยู่ตรงนี้แหละนะ ก็เลยต้อง อันนี้เขาอยู่ได้แล้ว สบายแล้ว วิ่งเล่นกันตรงนี้เนาะ อันนี้ก็ขังไว้ในนี้ก่อนเนาะ ยังไม่ปล่อย เพราะยังปล่อยไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็หนีไปอีก แม่ยังไม่ได้ทำหมัน รอเวลาเนาะ ลูกเขายังเล็กอยู่ ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าๆ ลูกกินนมแม่อยู่เนาะ เดี๋ยวก็ให้เขาอยู่ในนี้ไปก่อนเนาะ ก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ ให้ทุกคนเข้าใจว่า ให้เขาพักผ่อนอยู่ตรงนี้ ไม่ได้กักพื้นที่ ไม่ได้กักขังเนาะ ครับ อันนี้ <laughs> ให้อาหารน้องๆเหมียวไว้กินตรงนี้ครับ หลวงปู่ก็ทำตรงนู้นด้วย ทำตรงนี้ด้วย ยุ่งหลายอย่าง วันนี้ก็เลยยังไม่ได้เก็บล้าง ยังไม่ได้เก็บล้างห้องน้ำ ห้องครัว <laughs> ถ้วยชามก็ยังไม่ได้ล้างนะ ทำงานตรงนู้นก็จับเหมียวตรงนู้น อันนี้ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ก่อนเถอะ เดี๋ยวค่อยทำเนาะ อันนี้ให้ดูเจ๊นวรัตน์ เจ๊นวรัตน์ไม่สนใจแล้ว <laughs> ตอนนี้กลับมานอนอยู่ในนี้แล้ว เออ สบายใจเลยนะ หมอนี่ปู่ไปไหนไม่รู้ โอ้ ตามหา ตามหาเครียดเลย ตอนนี้มาอยู่วัดแล้วเนาะ ไม่ต้องไปไหนแล้วลูกนะ อยู่ในนี้นะ ข้างนอกไปไม่ได้แล้วลูกนะ ข้างนอกห้ามเลยเนาะ อันตรายมาก ตอนนี้เขาพ่นสารเคมี สารเคมีกำจัดหอย กำจัดแมลง แมลงที่จะไปกินข้าวในนานะเนาะ หอยที่ไปกินต้นข้าวนะ นี่พ่นสารเคมีแล้ว เหมียวเข้าลงไปในนาไม่ได้ละ น้ำก็ในนั้นก็ไปกินไม่ได้ กินน้ำในนาก็เป็นสารเคมีที่ลงปนเปื้อนมาในน้ำนะเหมียวเนาะ ตอนนี้ก็รีบเร่งทำให้เสร็จนะ ก็ต้องใช้เวลาอยู่นะ ใช้เวลาอีก แล้วก็รอวัสดุอุปกรณ์ด้วย รอหลายๆอย่าง ก็ช่วยความปลอดภัยนะครับ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่รับดูรับชมรับทราบเรื่องราวต่างๆ ที่หลวงปู่ได้ ทำอยู่นี้เพื่อความเป็นอยู่ของน้องเหมียว เพื่อความปลอดภัยของน้องๆ เหมียว ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ ขออำนวยพรให้ทุกท่านที่ได้ร่วมบุญมาในการจัดสร้างสถานที่ปลอดภัยให้กับน้องเหมียวได้อยู่อย่างปลอดภัย ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่านทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง